กระแสคริปโตมาแรง ล่าสุดห้างดังเตรียมเปิดให้นักช็อปจับจ่ายใช้สอยด้วยเงินคริปโตได้แล้ว เรียกได้ว่าเป็นนาทีทองของสกุลเงินดิจิทัลหรือว่าคริปโตเคอเรนซีในบ้านเราเลยก็ว่าได้นะคะ หลังจากที่ธุรกิจมากมายเริ่มที่จะเปิดใจ รับการจับจ่ายใช้สอยด้วยเงินคริปโตกันมากยิ่งขึ้นนะคะ และล่าสุดข่าววันนี้นะคะ ห้างดังอย่างเดอะมอลล์เขาก็เตรียมที่จะเปิดแถลงข่าวความร่วมมือกับ Bitkub ในฐานะของพันธมิตรนะคะ ที่จะเปิดให้ผู้บริโภคนั้นสามารถชำระเงินค่าสินค้าด้วยคริปโตเคอเรนซีหรือว่าสกุลเงินดิจิทัลได้ค่ะซึ่งการร่วมมือกันในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าอีกก้าวหนึ่งค่ะ ของผู้ประกอบการค้าปลีกไทยนะคะ ที่ตอนนี้เริ่มปรับตัวเข้าสู่ตลาดคริปโตเคอเรนซีกันมากขึ้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ากำลังได้รับความนิยมกันไปทั่วโลกค่ะ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราไปจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าของเครือเดอะมอลล์กรุ๊ปเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้สกุลเงินดิจิทัลหรือว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจ่ายแทนเงินสดได้เช่นเดียวกันค่ะแต่ก็ต้องทำความเข้าใจกันสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าการใช้จ่ายเนี่ยไม่ได้จ่ายหรือว่าโอนสแกนเงินเป็นสกุลเงินของคริปโตเคอเรนซีโดยตรงนะคะ แต่ว่าเขาจะมีการนำเอาสกุลเงินคริปโตนั้นๆเนี่ยไปแปลงเป็นเงินบาท แล้วก็เอาไปใช้เป็นค่าสินค้าที่เราจับจ่ายใช้สอยลงไปนะคะ ซึ่งมูลค่าของคริปโตแต่ละสกุลเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับราคาตลาดในวันนั้นๆ แต่ไม่มีค่าธรรมเนียมในการแลกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปจับจ่ายใช้สอยแล้วก็จ่ายเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีอาจจะต้องวางแผนให้ดีนะคะว่าเราจะใช้เงินคริปโตเคอเรนซีของเราสกุลไหน บางคนมีหลายสกุลอยู่ในมือนะคะ แล้วเวลาเราจะใช้แทนเงินสดเนี่ยสกุลไหนใช้จ่ายแล้วก็จะได้ความคุ้มค่ามากที่สุด อันนี้คือทำให้เราเน้นต้องมีการวางแผนมากขึ้นกว่าปกติด้วยนะคะส่วนเรื่องของการใช้จ่ายผ่านสกุลเงินคริปโต ถ้าเกิดว่าเรามีอยู่แค่บางส่วน แต่ว่ามูลค่าสินค้าที่เราจะซื้อนั้นเกินจำนวนของเงินคริปโตที่เรามีอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ก็มีรายงานออกมาเหมือนกันนะคะ ว่าสามารถที่จะใช้สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีที่เรามีบวกกับเงินสดหรือว่าบวกกับมูลค่าเงินในบัตรเครดิตของเราก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะเอามา top up หรือว่ามาเสริมเติมกันได้เช่นเดียวกัน เพื่อที่จะเป็นการจ่ายเงินค่าสินค้าที่เราช้อปปิ้งกันไปนะคะในขณะที่ The Mall Group นะคะ ก็ได้จับมือกับทาง Bitkub แล้ว อีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่เป็นแพลตฟอร์มลงทุนทางด้านสินทรัพย์ดิจิทัลเช่นเดียวกันนั่นก็คือ Bitazza นะคะ เขาก็ได้ไปจับมือกับทางซีคอนบางแคนะคะ ประกาศความร่วมมือในการควบรวมเทคโนโลยีทางการเงินของ Bitazza กับซีคอนบางแค ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าแรกของประเทศไทยนะคะ ที่ให้เปลี่ยน point เป็นบิตคอยน์ได้กับ Bitazza X Ch3Plus ค่ะโดยจะเปิดให้นักช็อปและนักลงทุนคริปโตนะคะ สามารถกำหนดเองได้ง่ายๆค่ะ โดย ห้าพัน point นะคะ ก็จะสามารถแลกบิตคอยน์ได้จำนวนมูลค่าณปัจจุบันประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะแถมของที่ระลึกจาก Bitazza ด้วยค่ะ สำหรับ Bitazza Partner นะคะก็เป็นการเริ่มที่จะผลักดันเทรนด์ระดับโลกอย่างการใช้เทคโนโลยีการจัดการธุรกรรมออนไลน์โดยเริ่มด้วยการเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นศูนย์รวมสินทรัพย์ของโลกโดยการผลักดันนี้นะคะก็จะช่วยให้เจ้าของธุรกิจได้เข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆลดค่าใช้จ่ายแล้วก็สนับสนุนการค้าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า อีคอมเมิร์ซ โดยเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานได้ด้วยค่ะ และนอกจาก เดอะมอลล์ กรุ๊ป นะคะจะมีความชัดเจนในเรื่องของการเปิดรับการจับจ่ายใช้สอยด้วยสกุลเงินคริปโตแล้วนะคะค่ายน้ำมันอย่างบางจากเองตอนนี้ก็เริ่มขยับแล้วค่ะเปิดให้ใช้จ่ายค่าน้ำมันที่เราเติมในรถเนี่ยนะคะด้วยเงินคริปโตได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยนายสมชายเตชะวนิชประธานเจ้าหน้าที่การตลาดและรองกรรมการผู้จัดการใหญ่และผู้บริหารของบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะได้ร่วมกับนายกวินพงษ์พันเดชาค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทบิทาซ่าจำกัดนายหน้าสินทรัพย์ดิจิทัลชั้นนำของประเทศไทยภายใต้ชื่อเว็บไซต์ บิทาซ่า ดอท คอม นะคะได้มีการประกาศความร่วมมือสร้างการใช้งานจริงของคริปโตเคอเรนซีในชีวิตประจำวันค่ะโดยบางจากนะคะต้องบอกว่าเป็นธุรกิจพลังงานรายแรกค่ะที่เปิดรับบริการชำระเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีเพื่อความสะดวกแล้วก็เป็นทางเลือกและสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้านะคะตอบโจทย์ความต้องการที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตยุคดิจิทัลและบิทาซ่าเองก็ยังมีโซลูชันในการแปลงคริปโตเคอเรนซีเป็นเงินบาทในทันทีซึ่งต้องบอกว่าสะดวกนะคะกับทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ลูกค้าที่ไม่ต้องรับความผันผวนของมูลค่าคริปโตเคอเรนซีค่ะ ซึ่งทางบางจากเองเขาเริ่มที่จะรับการชำระเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีที่ร้านกาแฟอินทนินตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะจำนวน ยี่สิบเอ็ด สาขาแล้วก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย สาขาในวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าค่ะทั้งในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะคะแล้วก็จะขยายไปทั่วประเทศภายในไตรมาสสองรวมทั้งมีแผนนะคะจะขยายสู่ธุรกิจอื่นๆของบางจากอย่างเช่นธุรกิจคาร์แคร์แล้วก็สถานีบริการน้ำมันค่ะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสของคริปโตเคอเรนซีนั้นเริ่มเข้ามาใกล้ชีวิตประจำวันของคนไทยเรามากยิ่งขึ้นนะคะแน่นอนว่าในหลายประเทศเขาเริ่มใช้กันแล้วแต่ว่าในประเทศไทยยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่หลายคนจะต้องศึกษาโดยเฉพาะคนที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงหรือว่ายังไม่ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีอาจจะมองว่าสกุลเงินดิจิทัลหรือว่าคริปโตเคอเรนซีนั้นเป็นเรื่องของการลงทุนเป็นเรื่องของการเก็งกำไรเท่านั้นแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะคริปโตเคอเรนซีหรือว่าสกุลเงินดิจิทัลนั้นเริ่มเข้ามาใกล้กับชีวิตของคนเรามากยิ่งขึ้นสามารถจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าเติมน้ำมันก็จ่ายเป็นคริปโตเคอเรนซีได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคยหรือว่ายังไม่รู้จักกับคริปโตเคอเรนซีเหล่านี้แนะนำนะคะว่าต้องลองศึกษา แล้วก็ต้องลองเรียนรู้นะคะด้วยเม็ดเงินที่อาจจะยังไม่มากนัก หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มมีความคุ้นเคยกับเงินดิจิทัลเหล่านี้ ซึ่งถือว่าเป็นอนาคตทางการเงินของโลกนะคะ ไม่ใช่ของประเทศไทยเท่านั้น ต้องบอกว่าเป็นอนาคตทางการเงินของโลกเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ซึ่งทางบริษัท Xpring Capital จำกัดมหาชนค่ะ มีการออกประกาศมานะคะ บอกว่า Xpring Digital ซึ่งเป็นบริษัทในเครือนะคะ ตอนนี้ได้รับ สี่ ใบอนุญาตอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็คือใบอนุญาตนายหน้าซื้อขายคริปโตเคอเรนซีค่ะ ใบอนุญาตนายหน้าซื้อขายโทเค็นดิจิทัลนะคะ แล้วก็ใบอนุญาตเป็นผู้ค้าคริปโตเคอเรนซีและใบอนุญาตผู้ค้าโทเค็นดิจิทัลนะคะ แล้วก็ยังได้รับความเห็นชอบจากกลต.ให้เป็น ไอ ซี โอ Portal เดินหน้าเป็นผู้ให้บริการทางการเงิน และการลงทุนในระบบดิจิทัลแบบ One Stop Service เจ้าแรกๆในประเทศไทย ผ่านการดำเนินงานที่แข็งแกร่งค่ะ ด้วยเงินลงทุนกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท รองรับการขยายตัวตลาดเงินดิจิทัลทั่วโลก ที่คาดการณ์ว่าจะมีมูลค่ารวมกว่า สี่สิบ ล้านล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับ สาม จุดแข็งของ Xpring Digital นะคะ ก็คือพันธมิตร การเพิ่มทุนที่แข็งแกร่ง แล้วก็การถือครองใบอนุญาตที่พร้อมให้บริการนักลงทุนแบบครบวงจรค่ะ โดยในส่วนของการเพิ่มทุนนะคะ เดิมเนี่ยทาง Xpring เขามีเงินทุนจากสัดส่วนผู้ถือหุ้นอยู่ประมาณ สามพันเก้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ แล้วก็ได้มีการเพิ่มสัดส่วนการเพิ่มทุนอีก เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท นั่นทำให้ทาง Xpring Digital นะคะ มีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีสภาพคล่องทางการเงินสูง ด้วยเงินทุนในมือกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท พร้อมที่จะนำไปทุ่มพัฒนาธุรกิจในด้านต่างๆของบริษัทนะคะ ซึ่งหนึ่งในธุรกิจหลักที่จะเน้นการพัฒนามากเป็นพิเศษนะคะ นั่นก็คือธุรกิจระบบดิจิทัลค่ะ โดยจะมุ่งเน้นพัฒนาแพลตฟอร์มการลงทุนรูปแบบดิจิทัล สร้าง ecosystem ทางธุรกิจสำหรับบริการทางการเงินนะคะ โดยมีบริษัทในเครือเป็นผู้ดูแลธุรกิจระบบดิจิทัลอยู่นั่นก็คือบริษัท Xpring Digital นั่นเองค่ะ และภายหลังการเพิ่มทุนนะคะ Xpring ก็ได้เดินหน้าตามแผนธุรกิจ Transformation and Leap Forward เต็มรูปแบบค่ะ ซึ่งหนึ่งในโครงการตามวิสัยทัศน์นี้นะคะ ก็คือการที่ Xpring Digital นั้นผ่านการรับรองเป็นผู้ให้บริการระบบเสนอขายโทเค็นดิจิทัลในประเทศไทย แล้วก็ได้เสนอขายโทเค็นดิจิทัลเพื่อการลงทุนสิริฮับนะคะ ซึ่งเป็น Real Estate Backed ไอ ซี โอ ตัวแรกของไทย ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ให้กับสาธารณชน แล้วก็ทำยอดขายหมดจนประสบความสำเร็จอย่างสูงค่ะ วันนี้นะคะข่าวคราวเรื่องของคริปโตเคอเรนซีกับภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าแน่นมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ขณะเดียวกันค่ะวันนี้อย่าลืมนะคะ เป็นวันรอบสื่อมวลชนของงาน Motor Expo สอง พันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วของอุตสาหกรรมยานยนต์ที่จะมากระตุ้นตลาดสร้างความคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าการเปิดงานในครั้งนี้อยู่ภายใต้ความเข้มงวดมากๆเลยสำหรับเรื่องของการคัดกรองโควิด สิบเก้า นะคะ อย่างไรก็ตามใครที่สนใจอยากจะไปเดินงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังตัวเองแล้วก็ดูแลตนเอง ปฏิบัติตามมาตรการทางด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage Ch3ThailandNews นะคะ รวมไปถึงส่งข้อความมาพูดคุยกันได้ทางด้านล่างของคลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันชมพูนุช ภัทรกจีลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ